ค่ะตอนนี้เราก็อยู่ที่รำน้ำว้านะคะ นี่เดี๋ยวเรากำลังจะไปล่องเรือกันนะคะ แต่ตอนนี้คือเรือติดค่ะ
เพราะอะไรคะเพราะอะไรคะ
อ่าเป็นเพราะว่าน้ำตื้นหรือว่าน้ำหนักคนเกินเราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะ
นี่นะคะ เดี๋ยวก็ดูบรรยากาศนะคะนี่ร่อบ
ใช ดูดูดูพี่ฝ้ายดูน้ำตื้นมากเลยอะ
ๆนี่นี่ตื้นมากเลยนะคะ
น้ำตื้นมากเลยค่ะ
นี่
จนเห็นก้อนหิน
คือเราก็ไม่รู้ว่าพี่ฝ้ายหนักเกินหรือว่ายังไงนะ
อ่า ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้ว โอเค
โอเค เราพร้อมแล้วเดี๋ยวเราจะไปล่องเรือกันเลยค่ะ
ผู้ร่วมทีมของเรานะคะ ก็มีคุณตาคุณยายน้องเอวา นี่ยายแดงอ้าวพี่ฟ้าด้วย
นี่นะคะ
นี่เขาหัวเรือหัวเรือพร้อมๆมากเลยอ่ะนะคะดูนะคะนี่ อ่า เอวาก็มาเอวามาในชุดดังเงือก อันนี้อันนี้อันนี้คือที่ของใครคะ
ที่ของป้าแดงนะคะ
นะอันนี้คือของคุณยายแดงนะคะเดี๋ยว
ใครดูแลก็จะมอบมรดกให้คนนั้นนะคะ
อ่า รีบชนะผ่านรีบชนะ
เออนี่นะ
เออไปเราล่องเรือกันมาสักพักแล้ว
ใช่แล้วค่ะ
อ่า ตอนนี้เราอยู่กันตรงหน้า ร้านอะไรนะ
ร้านอะไรนะคะแม่
ร้านร้านอะไรอะไอ
วิววา
วิว่านี่นะคะ
คาเฟ่ค่ะ
ใครผ่านมาแถวนี้มาแวะกินกาแฟได้นะคะ นี่
ที่จริงนะเราต้องพูดที่ที่ฝันกับที่ฝัน
เออ
ฝัน
เด้
ตาพา
นี่มีคนอยู่ข้างบนด้วยเอ้ยเห็นไหมนี่มีวิวด้วย พี่ผานโดดน้ำเปล่า
โอ้เกรงใจอ่ะ เดี๋ยวว่ายตามไม่ทัน
เอา
เดี๋ยวจะเลี้ยวแล้วนะ
จะเลี้ยวแล้ว
โค้งแล้ว
ดูดูไอวาดูไอวา
เดี๋ยวมามองกล้องลูกค้าเอ้ bye bye
วาผมไม่สวยเลยลูกสภาพคนเพิ่งตื่นนอนนะคะ นี่ มีเพื่อนร่วมทริปด้วยอ่าตรงนี้น้ำลึกไหม
อ๋อ ถ้าพี่ฝ้ายอยากรู้พี่ฝ้ายลองโดดดู
เอ้ยไม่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 
อ่าเห็นไหม
อยากรู้มันลึกเปล่านี่นี่นะคะ
บรรยากาศหาด
สวยไหมคะ
นี่น้ำมันมาทางนี้กะ
นี่
น้ำไหลขึ้น
หนูโดนไหม
ตอนนี้เดี๋ยวเรากำลังกลับลำเรือนะคะ
น้ำไหล
กลับเรือค่ะ
เรือค่ะ
ดูพอเห็นนะ
หาหินเนาะ
นี่
หาหินสวย
ที่พี่แม่อะไร
ดูนะคะ อ่า เป็นเรือยนต์นะคะ แต่มีไม้พาย
ใช่แล้ว
อ่า เราจะกลับลำกันนะคะทำไมเราเป็นคนอย่างเงี้ยล่ะ
เป็นคนยังไงคะ
กลับลำ
เดี๋ยวมีเวลาขึ้นไปปุ่นอ่ะปุ่นอ่ะพัทลีแหละ
อ๋อ
อ่า
นี่ ไปกันค่ะ ไปกันต่อ
คือจะบอกว่าที่น่านน่ะมีที่ล่องแก่ง
เด็กอาเทียมไหมนะ
อ่า
เยอะมาก
ใช่
ถ้าเรามีโอกาสเราก็จะได้ไปอีกหลายที่นะคะ
มาด้วย
โอ้ตอนนี้นะคะ พี่ฝันไปเป็นนางแบบอยู่หัวเรือนะคะ เฮ้ยเขาเรียกว่าแม่ย่านาง
แม่
พี่ฝันระวังนะ ระวัง อยากไปถ่ายด้วยจังเลยอ่ะ
มานะ
นี่เดี๋ยวเราขอบคุณผู้สนับสนุนเรือลำนี้นะคะ
ยืมแป๊บยืมแป๊บ
ที่พาเราล่องน้ำลำน้ำว้า
ไอ้บายเล่นน้ำลูก
นี่ใครคะใครคะใครคะ
ถ่ายลูกเชื่อเลยเจ้าของเรือ
นี่ลุงเชิดนะคะ เจ้าของเรือนี่ค่ะนี
ติดต่อได้บอกติดติดต่อได้
่ นี่ใครมาแถวนี้ก็ติดต่อได้นะคะล่องเรืออยู่อยู่ใกล้ๆวิว่านะคะนี่นะคะ อยากไปหัวเรือเหมือนกัน
อ่าอยากมาหัวเรือก็ค่อยๆเปลี่ยนนะคะ
ไม่ใช่กลัวเรือจม
พี่ฝ้ายขึ้นหัวเรือไม่ได้ค่ะ น้ำหนักเกินค่ะ
ตรงนี้น้ำตื้นแล้วนะ
ถ้าใครสนใจก็มาติดต่อได้นะคะล่องเรือค่ะที่นี่นะคะ
นี่ นี่เสียงสวยมากสีสวยมากเลยอ่ะ
ติดต่อได้ที่ไหนนะแม่
ติดต่อได้เอ่อลุงเชอร์นี่ค่ะแน่แน่หาดหินขาว
อะไรนะหาด ขาว
หาดหินค่ะ
ขางอม
ผางมผางม
ผาโง้อยู่นู้น
นวล
โน้น
ผางมนะคะ หาดหินขาว
อ่า
อ่า มีบริการล่องเรือนะคะ
มา น้ำใสมากพี่ฝัน
น้ำใสมากเห็นพื้นเลยนะคะ พอน้ำตื้น
ใช่ จริง ๆอะอยากตกปลา
แน่เปล่า
พี่ควายไม่น่าจะรอด
กลัว กลัว กลัวไปแล้วหน้าจมเลยอะ
เพื่อนลูกฉันเนี่ย
นี่นะคะ นางแบบของเรานะคะ
แต่ละอ่อน
นี่
เฮ้ย
นี่นะคะ
ผางอมเนี่ยเขาเรียกว่า
ดูสิคะ เขาก็จะถ่ายรูปกันสวยงามนะคะ เราก็นั่งอยู่ตรงกลางเรือ
ไงผางูมันหักลงมาแล้วเห็นไหมหน้าผามันผามันหัก
ไหน นี่นะคะ ตรงเนี้ยเขาเรียกว่าผาโง้มนะคะ
เออเนาะ
นะคะ
นี่นะคะ ผาโง้มอยู่ตรงนี้
ห้ามบ่ได้ห้ามบ่ได้หรอก
เออ มันมีแต่คนบ้านเขา
นี่
ตำนานเขาบอกว่าอะไรนะย่า
ไอ
อันนี้ค่ะ
เอวาสี่สิบพอแล้ว
ขาว
ตรงนี้ทำไมเถอะ
ขี่เลย
อดีตแต่ก่อนเขาเป็นแบบมันจะโง้มลงมาผา
สวยนะ
มันจะหน้าผาเขาจะโง้มลงมา
มันมันจะ
อ๋อ
ค่ะ ภาษาเหนือด้วยเขาก็เลยเหมือนแบบเขาก็เลยแบบผามันโง้มผาโง้มอะไรอย่างงี้เขาก็เรียกผา
อ่า
น่ะมันมันหักลงมาน่ะผาน่ะหน้าผาน่ะ
โง้ม อ่าเนี่ยตรงเนี้ยค่ะ
อ๋อตรงนี้
แต่ก่อนมันเป็นที่ยืดออกมาตรงเนี้ยตอนเนี้ยเขาปรับไปหมดแล้ว
อ่า ตรงนี้ใช่ไหม
มันก็เลยดูไม่ค่อยออก
ใช่
ใช่ มันหักลงมา
มันหักมันลง ก็คือก้อนก้อนหินก้อนนั้นนะมันหักลงมาแล้ว
นี่
เออ นี่มันไม่เหลือแล้วนะคะ
ใช่
ตอนมันเล่นที่นี่กับมี
เขาก็เลยเรียกผาโง้มนะคะ
ใช่
มันโง้มลงมาค่ะ
ดูสิคะ ตรงนู้นเขาทำอะไรกันนะพี่ฝัน
ตรงนั้นเขาน่าจะเป็น
มันขี่รถมากันแต่ป้ายมันสั้นๆนี่นะ
เล่นน้
โอ
ทะเลน้ำว้านะคะ
้ ทะเลน้ำหวานนะคะนี่ล่าร้อนก็
ถ้าไม่ไม่สถานการณ์โควิดนะคะ สี่ในน้ำ
ำ
ใช
อย่า
ใช่
่ นี่
คือก็จะมีแต่คนที่นี่นะคะ ที่เข้ามาเล่น
ที่เขาเล่นน้ำสวาย
เพราะว่าถ้าคนต่างถิ่นเขาจะไม่รู้เขาจะไม่กล้าเข้ามา
ใช่ แล้วจะบอกว่าที่นี่ขนทรายได้เออ
ใช่แล้ว
เดี๋ยวเราจะต้องไปคลิปขนทรายกันต่อนะ
เดี๋ยวเราจะไปขนทรายกันต่อนะทุกคน
อ่า ทุกคนเดี๋ยวเราจะไป
ที่จริงต้องอู้ภาษาเหนือนะ เป็นคนอ่านก็ต้อง
อ่า อ่าพูดอู้อู้เหนือกำอู้เหนือกำ
โอ้เหนือฟังนะเจ้า อู้อ่าต้อง
พูดเหนือมาฟังนะเจ้า
ต้องอู้ภาษาบ้านเขา
อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเขา
เอาเป็นไกด์เป็นไกด์ให้หน่อย เป็นไก่ให้หน่อย เป็นไก่ให้หน่อย
เป็นไกด์เหรออ่ะเดี๋ยวเขาจะไปขนทรายต่อนะเจ้าเขาไปขนทรายเข้าวัดอ่า
อ่า อ่าเจ้า นี่มีคนเล่นน้ำเต็มเลยเห็นไหม
จะบอกว่าสมัยก่อนตอนเด็กๆอ่ะ
อ่า
เคยขนทรายก็คือเราจะเดินถือ
สามรอบ
ใช่เดินถือขันถืออะไรเงี้ย ลงมาจากวัดแล้วก็เดินลงมาขนทรายที่แถวนี้นะ
ใช่ เดินมาแล้วก็ ก็คือข้ามแม่น้ำฝั่งโน้นมาฝั่งนี้เพื่อมาขนทรายเพราะทรายมันอยู่ฝั่งนี้
แต่ว่าเดี๋ยวเนี้ยเดี๋ยวเนี้ยเขาก็มีทรายที่วัดให้เราเหมือนช่วยทำบุญ
อ่า
เดี๋ยวมา
โดยที่เราไม่ต้องเดินลงไปที่แม่น้ำเอง
นี่ใช่นี่นะคะ
พี่เพียบเลยแหละ
นี่คนเขาก็จะมาเล่นน้ำแก้ร้อนกัน
เขาก็จะมาเล่น น้ำแก้ร้อนนะคะคลายร้อนช่วงสงกรานต์เนาะ
ใช่ใช่นี่ วิวสวยมากบอกเลย
บรรยากาศดีมากเลยค่ะทุกคน
บรรยากาศดี ถ้าจะดีกว่านี้พี่ฝันโดดลงน้ำ
ก็เกรงใจเราต้องเก็บไว้ไปเล่นเล่นเล่นขนทรายช่วงเย็นก่อน
งานี่นะคะ สวย เนี่ยเขาก็จะมาขนทรายฝั่งนี้มันจะมีทรายทรายอยู่ฝั่งนี้ด้วย
ใช่ คือจะบอกว่าน้ำตื้นมากเราสามารถเราสามารถเดินข้ามจากฝั่งนู้นมาฝั่งนี้ได้เลย
นี่ อีวาจะเล่นน้ำแล้วนะ ได้ ใช่ นี่นะคะ
อ่า เดี๋ยวเราจะโค้งกลับแล้วนะคะ
อ่า เดี๋ยวก่อนนี่เกิดอะไรขึ้น
ไปต่อไม่ได้
คือต้องทุกคนเดี๋ยวเราลงไปดูนี่ดีกว่า
อ่ะเดี๋ยวเรา
นี่ดีกว่า นี่ นี่นะคะล่องเรือยังไงให้เดือดได้ล่องเรือ
ลงทีเดียวพี่ฝ้ายลงเรือไหลเลยอ่ะ พี่ฝ้ายลงจากเรือเรือไหลเลยอ่ะ
เดี๋ยวก่อนนะเขาบอกว่าให้ลงเรือ ลงเรืออยู่กลางแม่น้ำโดนปล่อยกลางแม่น้ำค่ะทุกคน นี่นะคะ ตอนนี้เราลงเรือเพราะเรือมันมันมันน้ำมันอยู่ประมาณหน้าแข้ง
นี่
นี่หน้าแข้งเอง
ครึ่งขาครึ่งขา
ใช่
โอเค เดี๋ยวเราจะวิ่งตามเรือ
เดี๋ยวก่อนนะ
เราจะวิ่งตามเรือ
ไปไม่ทัน อันนี้ไก่ไก่
ฮัลโหลฮัลโหล
อันนี้ อันนี้ อันนี้คือหาดอะไรผู้อู้เหนือ
หาดหินขาวเจ้า
หาดหิน
หาดหินขาวเจ้า
เป็นหาดหินขาว
อ่า หาดหินขาวหินไม่เห็นขาวเลย
เออ หินบานขาวสักอัน
ตอนนี้หินเป็นตะไคร่หมดแล้วเจ้า
เออ ใช่แล้วแล้วแล้วนี่จะไปจะวิ่งตามเรือทันไหมเนี่ยขวัญ
สีสดมากเลย
เออ
บอกเลยโอเค
มา เอาล้อก่อนที
เราโดนทิ้งแล้วทุกคน
ไปวิ่งไม่ทันแล้วอะ
ทุกคนเราโดนทิ้งแล้ว
โอ้นั่งมายังสวย
นี่ตอนนี้นะคะ พ่อกับแม่นั่งเรือไปเอารถที่นู่น ที่เราจอดไว้ตรงท่าเรือตรงนู้นนะคะ ที่เราขึ้น เราก็จะรออยู่แถวนี้นะคะ นี่ดูดูเอวาเล่นน้ำแล้วค่ะ
เงือกน้อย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 
ตอนนี้นะคะ ก็เป็นเวลาถ่ายรูปของสามสาวนะคะ นี่เขาเตรียมพร้อมมาพร้อมเลยเห็นไหมข้างหลังหกถูกทิ้งกลางทางเอ้ยกลางแม่น้ำดูดูดูนี่นะคะ ส่วนเอวาดิอยู่ในน้ำนี่ นี่นะคะ นี่นะคะ ทุกคน นี่นะคะ กว่าจะได้ภาพสวยแต่ละภาพนี่นะคะ ดูความความทุลักทุเลของการได้ภาพนะคะทำอะไรกันคะ นี่เขามากันแก๊งลายดอกอะค่ะ แก๊งลายดอก
ตอนนี้เราก็อยู่ที่บ้านปู่บ้านย่านะคะกำลังจะมาเปลี่ยนรถอะค่ะ เพื่อที่จะไปขนทรายเข้าวัดค่ะ
อ่า
เมื่อกี้เราไปล่องเรือกันมาใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราจะเตรียมตัวไปที่ไปขนทรายเข้าวัดกันค่ะ
อ่า ตอนนี้มีสมาชิกเพิ่ม
นี่สมาชิกเพิ่มนะคะ
เลยต้องเปลี่ยนเลยต้องเปลี่ยน อ่ายานพาหนะ ตอนนี้นะคะ เรามาถึงท่าน้ำแล้ว
ใช่แล้วค่ะ ตอนนี้เรามาถึงที่ท่าน้ำนะคะ เดี๋ยวเราจะมาขนทรายนู่น
นู่นไหนไหนพี่พันธุ์
นี่นี่ยุงริมแม่แม่ตักทรายอยู่นู่น
อ๋อ ตรงนั้น
โอเค เดี๋ยวเราไปดูทรายกันดีกว่า
ไปดูค่ะ นี่นะคะ ตรงนี้ลึกกว่าตรงเมื่อกี้ นี่เขาเอาทรายตรงนี้กัน แม่อันนี้เขาขุเขาเขาเขาเอาแบบนี้เลยเหรอ
กองล้างก่อนล้างเราไป
ลองเอาทรายลงไปก่อน
ไหน ไหนกองกองแล้วมันเสียงดังเปล่า
ให้มันสะอาด
กองแล้วมันเสียงดังเปล่า
เล่นมุกคนแก่ไม่รับไฟ
อ๋อเหรอ
มุกนี้คนแก่รับไม่ทัน
คนแก่คนแก่รับไม่ทัน
นี่นะคะ วิธีตักทรายของเราปกติจะข้ามไปตักเลย อันนี้เขากรองเอาหินออกใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่านี่ นี่นึกว่านึกว่าร่อนเอาทองอะเนี่ย
โอเค เดี๋ยวเราไปตักทรายกันเลยดีกว่าค่ะ
ไปเลยไปเลยข้างล่างดีกว่านะคะ
นี่นะ
นี่นะคะเขาเรียกว่าตักทรายเข้าวัดนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
อ่า
มามานี่อันนี้มา
อ่า เอ็มยกไป ส่งต่อครับส่งต่อ อ่า ส่งต่อครับส่งต่อไป
ฟันเฮาก่อนนะนี่ฟันหัวนะ
โอเคไปค่ะ เดี๋ยวเราจะขนทรายไปที่ ไปไหนต่อฝัน
ลงต่อแล้ว
ดูนะคะ
นี่ค่ะ เราขนทรายขึ้นมา
ไป เราจะไปที่วัดต่อมา
เดี๋ยวเราไปที่วัดกันเลยค่ะ
แล้วปัน
ไปแล้วเราก็จะไปที่
วัดกันแล้วค่ะ
นี่ได้ทรายมาอยู่ข้างหลัง
ได้ทรายมาอยู่ข้างหลังนิดๆหน่อยๆนะคะ
นี่นิดหน่อยหน่อยนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราก็จะไปขนทรายเข้าวัดกัน
ใช่แล้วค่ะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่วัด
เมื่อกี้เราบอกว่าเราจะไปวัด
ใช่ค่ะ เรามาตักทรายเพิ่มนะคะ
อ๋อเดี๋ยวจะไปตักทรายเพิ่มนะคะ เมื่อกี้เมื่อกี้ได้น้อยไป
ใช่ค่ะ ใช่
เดี๋ยวเราจะไปท่ากันที่เราไปเมื่อวานใช่ไหม
ที่มาเล่นน้ำเมื่อวานนะคะ
ใช่ไปกันนะคะนี่นะคะ
ใช่เมื่อวาน
สวยไหมคะ สวยไหมคะบรรยากาศ
เออ
น้องคุณ
อืม
มามา
นี่นะคะ เรามากับหัวหน้าแก๊งฟันน้ำนมไปไหนวะหัวหน้าแก๊งเราหายไปไหนนี่โฉมหน้าโฉมหน้าหัวหน้าแก๊งของเรา ว่าไงคะหัวหน้า หัวหน้าแก๊ง หัวหน้าแก๊งไปตรงไหนต่อปันปันไปทางไหน ปันบอกหน่อย
ชี้ที่ลูกปันชี้ที่
ปันไปทางไหนคะลูกอย่างอื่นอยู่ค่ะ
มีลงด้วย
ไปไปไปทางนู้นกัน ไหนอะ
เอ็มาเอวมาโอ้ยแบ่งปัน มันเลิก
นี่เราลุยน้ำกันต่อนะคะ เดี๋ยวเราจะไปตักทรายตรงนู้น
ว่ามาวันนี้เอ้ยพี่ของ
ตรงนี้นี่นี่เขาเขากำลังขุดทรายกัน นี่ค่ะไปไปตรงนู้น
เดี๋ยวเราจะมา งมกันงมทรายกันงมทรายงมทรายกัน
เดี๋ยวเราไปถามผู้รู้ดีกว่าว่าทำไมต้องขนทรายเข้าวัด
ไม่รู้อ้อเหรอ
ผู้รู้ค่ะ เดี๋ยวเราไปถามไก่ของเราก่อนนะคะ
ไม่ก็สมัยก่อนไงเขาขนทรายเข้าวัดอะพี่ฝ้ายเพื่อที่จะไปก่อ อะไรนะแม่
เขาเรียกว่าขอขมา
ใช่
เพราะว่าเราอะเข้าไปในวัดเราก็เหยียบดินเหยียบทรายเข้ามา
มาใช่ไหมเราก็ต้องเอาไปคืนวัด
ใช่เขาเรียกว่าการทำบุญนะคะ
มาแล้วถึงถึง
นี่นะคะ
ถึงแล้ว
นี่สมาชิกแก๊งฟันน้ำนมของเราอีกหนึ่งคนนะคะ
ฮายโยฮายโย
เด็กหญิงไอรีนค่ะ นี่
ที่ถ่ายทอดสดเหรอ
นี่
เปล่าไลฟ์สดค่ะคุณยาย มาเริ่ม เริ่มค่ะพี่ฝันขุด
นี่นะคะ
ตรงนี้มีแต่ดิน
ไม่แต่หินเราต้องทำแบบเขาอะก็คือเอา
มีแต่หิน
อ่าอ่าหาหาเธอต้องหาสิคะยายสีกับยายสีกับลุ่มงม
มาแล้วก็มาล่อน ล่อนนี่
จากไหนยาย
มาจากตรงนี้ไง
นี่ไงเราก็ต้องขุดอ่ะ นี่
จากนี้ไง อ่า
พี่ฝันขุดดิ พี่ฝันขุดดิถ่ายรูปทำไมเขาให้มาขุดทราย
นี่ไง เราขุด
ขุดเข้าไป
ขุดมาแล้ว แล้วก็โกยหินออก
แล้วยังไงต่อ
แล้วมันก็จะเหลือทรายนิดนิดนึงเนี่ย
เออเนี่ยเนี่ยค่ะ
อ่าได้ทรายแล้ว
มาค่ะอยากมีส่วนร่วม
ไอรินเร็ว
อ่าเร็ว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 
หัวหน้าจุก นี่ค่ะได้หินได้ หาทรายไม่เจอ
ปัน
เขาบอกว่าทรายมันไหลไปนู่นแล้ว
เมื่อกี้ไม่กล้าลงในนี้เดินจ้ะ
อ่า นี่นะคะ เราก็หาทรายไป
แล้วไปฝันมาถ่ายรูป
ได้ทราย
นี่นี่ทราย อันนี้คือทรายนะคะ นี่ทราย
เอามาเร็วถ่ายรูปกันดิ
อืม
มาถ่ายรูปดีกว่าตอนนี้นะคะเราขน
โอเค เราได้ทรายมาแล้ว เดี๋ยวเราจะไปที่วัดต่อ เราจะเอาทรายไปก่อเจดีย์กันที่วัดจ้าเกิดอะไรขึ้น
เย้เล่นน้ำค่ะ
หัวหน้าแก๊งฟันน้ำนมบอกว่าอยากเล่นน้ำนี่ นี่นะคะ เออ สนุกกันใหญ่เด็กๆ ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปบูชาตุงกันนะคะนี่
เพื่อไปปักทราย
อ่า เดี๋ยวเราจะไปบูชากัน พี่ขอน้อยพี่ฝ้ายอันหนึ่งกับพี่เอ็ม
สองละสาม
สามนะคะ อ่า เสร็จแล้วเราก็จะเอาไปปัก ไปค่ะ ได้
โอเคค่ะ อันนี้ก็คือทรายที่เราไปตักมาจากแม่น้ำนะคะ จากท่าน้ำเนาะ เดี๋ยวเราจะ อ่า แล้วนี่ก็คือตุงที่เราไปบูชามา
ไปเดี๋ยวเราจะไป
เดี๋ยวเราจะไปเททรายกันค่ะ
โอเคเราไปก่อกองทรายกันนี่
อันนี้คือขนทรายเข้าวัดเรียบร้อยแล้ว
ขนทรายแล้วใช่ไหม
ขนทรายเข้าแล้ว
นี่นะคะทรายของเราเนี่ยได้มา
ใช่ คือถ้าเป็นตอนเด็กตอนตอนตอนเขาเรียกอะไรนะตอนเด็ก ๆ ตอนสมัยก่อนเขาก็จะเดินไปตักทรายที่ท่าน้ำขึ้นมาใช่ไหมแต่ตอนนี้เรามีรถแล้วก็เอาขึ้นรถมาที่วัดนะคะ
ใช่ ใช่ ลดลง ปกติต้องเดินสามเที่ยว
ใช
ปก่ติต้องเดินสามเที่ยวบอกเลย
โอเค แต่ที่นี่มีทรายให้บูชาด้วยนะคะ
อ่า เพราะว่านี่
นี่
ซื้อถังตรงนี้นะนะคะ นี่นะคะ นี่ ถ้าใครขี้เกียจไปตักก็บูชาตรงนี้ ตอนนี้นะคะเราก็ทำการเททรายที่เรา
อ่า เราอธิษฐานก่อนเนาะเราจะอธิษฐานก่อนนะคะ
อาทิต อ่าพี่ผาอธิษฐานก่อน
สาธุขอให้ปังๆค่ะ
ขอให้ได้สามีไวๆสักทีเถอะสาธุ
ขอให้ป่าเนี้ยคู่ ขอให้เจอเนื้อคู่
อ่าโอเคมาเทว้ายพี่ปัน
ถังแตกซะแล้ว
สงสัยจะได้บุญใหญ่หล่นทับแล้วอ่ะ
เออ
มาก
บุญนี้หนักมากเลยค่ะทุกคน
นั่นเทไปเลยเทไปเลย อ่าเทไป
นู่นอีกนู่นอีกถังนู่นอีก
นู่น นี่นะคะ
โอเคค่ะ
เสร็จปุ๊บเราก็ทำการปักตุงนะคะ ตุงประจำปีนะคะ
อันนี้จะเป็นปูงสิบสองราศี
ปีเกิด ราศีนี่ นี่อ่ะ ปักเข้าไป
นี
อ่า
่
เรียบร้อยนะคะ นี่ก็เป็นกองทรายนี่
ร้อยค่ะ
โอ้โห
ทริปวันนี้นะคะ เราก็คือไปล่องเรือนะคะ ขนทรายเข้าวัดแล้วก็มาทำบุญที่วัดนะคะ
จบที่วัดกันอ่า ตอนนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสุขสันต์วันสงกรานต์บ๊ายบาย
ค่ะ
Chic Chic Channel.